โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็นะวันนี้มาแบบนิ่งๆชิลๆแล้วกันนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับไม่ได้มาเล่นดกคังไม่ได้มาเปิดกาชาทั้งนั้นก็จะมาทำการพูดคุยเกี่ยวกับช่องของผมเองนั่นแหละพอดีคือเมื่อวันก่อนนะครับ <laughs> ช่องผมครบ สามพัน ซับพอดีนะก็มาทำคลิปฉลองครบรอบ สามพัน ซับแล้วกันเพราะปกติผมไม่ได้ทำคลิปฉลองยอดซับเท่าไหร่ก็ถือว่าทำคลิปนี้เป็นแค่เป็นคลิปแรกเลยมั้งเนี่ยของช่องนะแบบทำจริงจังนะฮะเออก็แหละจะมาพูดกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากจริงๆนะคือแบบมาไกลมากเลย <laughs> ผมไม่คิดว่าจะผมจะมาไกลขนาดเนี้ยผมยังแบบผมยังเริ่มทำตั้งแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเกมเนี้ยนะตั้งแต่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นตั้งแต่แบบดูช่องนู้นช่องนี้ไปตั้งแต่ดูช่องช่องเจอ่ะที่เรา collab กันไป <laughs> เมื่อวานนี้เออยังดูช่องเจอยู่เลยยังคงแบบไม่รู้เรื่องอะไรอยู่เลยอ่ะพอมาปัจจุบันนี่คือผมแบบรู้จักช่องอื่นไปทั่วแล้วนะแล้วก็แบบเป็นที่รู้จักในของแวดวงดกคังของของประเทศไทยแล้วอ่ะถึงเรียกงั้นได้ป่าวะได้มั้งทุกคนน่ารู้จักผมแหละสักอย่างน้อยสักสักสามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะต้องรู้จักผมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นั่นแหละผมถือว่าผมมาไกลมากเลยผมรู้สึกผมภูมิใจมากเกี่ยวกับการทำเกมนี้นะเพราะว่าผมชอบเกมนี้แล้วก็ทำมาจนแบบคือทำจนมีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วตรงนี้นะถือว่าผมแบบดีใจมากนะคือมาไกลแบบ <laughs> มาไกลจริงนะคือทุกอย่างนี่คือมันเริ่มจากการลงมือทำจริงๆนะถึงจะประสบความสำเร็จนะครับต้องเริ่มจากการลงมือทำก่อนเริ่มลองก่อนผมยังจำตอนผมทำคลิปเกมดกคังครั้งแรกได้เลยอะทำตั้งแต่ปีไหนวะสองปีที่แล้วเอาจริงคือผมทำคลิปแรกตอนปีสองพันสิบแปดนะคือก่อนสามปีด้วยซ้ำมั้งคือก่อนเกมดกคังจะฉลองสามปีด้วยซ้ำอ่ะคือแบบนานมากนะครับประมาณผมทำคลิปมาสามปีแล้วนะ <laughs> สมัยแบบคลิปแรกจำได้เลยว่าทำเป็นคลิปของบาดักตัว เอส อาร์ ไซยาสามนะที่เปลี่ยนร่างเป็นไซยาสามได้ผมจำได้คลิปนั้นแหละนะตอนนี้คือยังคลิปยังอยู่นะไปย้อนดูกันได้นะครับคลิปบาดักไซยาสาม <laughs> ยังอยู่นะฮะตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดแล้วว่ะแม่งเก่ากึกจริงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะพูดถึงคลิปเก่าๆเนี่ยผมก็อยากย้อนกลับไปดูว่าสมัยนั้นเนี่ยผมมันยังยังไงวะผมมันพูดรู้เรื่องบอกว่าผมมันแบบมันมันพูดยังไงว่าเสียงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ย้อนดูคลิปตัวเองเท่าไหร่นะยิ่งคลิปเก่าๆนี่คือแบบยิ่งไม่ได้ย้อนดูเลยแบบคลิปเก่าๆกับเก่าจริงนะสมัยแบบสองปีสามปีอ่ะไม่ได้ย้อนไปดูเลยนะก็นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะมาทำการดูกันว่าคลิปเก่าของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะเผาตัวเองชัดๆจัดมาดูดีกว่าก่อนจะไปทำการพูดถึงเรื่องของ คิว แอนด์ เอ ที่ผมโพสต์ไปในแถบชุมชนนะเดี๋ยวมาดูคลิปของผมก่อนดีกว่าว่าคลิปสมัยเก่าที่ผมพูดเนี่ยที่ผมทำการ <laughs> ทำคลิปสมัยเก่าเนี่ยเป็นยังไงนะเออนะครับอันนี้คือคลิปปัจจุบันของผมนะครับล่าสุดคือคลิปของ Duo Summon นั่นเองนะทำมาหลายคลิปมาก ไปคลิปเก่าที่สุดนะครับ นี่มาดูกันได้นะทุกท่าน อันนี้คือคลิปของคลิปแรกเป็นบาดักไซยาสาม เอ จี แอล ทดสอบความโหด คลิปสองเป็นคลิป เอ้ย เอาจริงลืมบอกไป ผมอะทำคลิปมากกว่านี้นะ แต่ผมแม่งชอบลบคลิปไปเว้ย ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบลบคลิปที่ตัวเองทำไปนะครับ จริงๆผมมีคลิปมากกว่านี้สมัยเก่านะ อันนี้คือเท่าที่เห็นในช่องของผมตอนนี้ ปัจจุบัน คลิปสองรีวิวทีมแดงสายฟรี ฟรีทั้งทีม คลิปแรกๆนี่ผมไม่ได้พูดนะฮะ ผมจะมาพูดช่วงแบบช่วงคลิป หลังจากนี้นิดนึงคลิปไหนบ้างที่ผมพูดวะ ผมจะพูดคลิปไหนล่ะ คลิปที่ผมพูดเป็นคลิปไหนวะเนี่ย อืม น่าจะเป็นนี่คลิปนี้ผมพูดแล้ว คลิป แอล อาร์ ทั้ง โกเทน นะครับ ที่เพิ่งได้มาจากกาชาเซปอัพของปี สองพันสิบเก้า ไม่ก็สิบแปด นี่แหละนะ จาก จากคลิปนี้แหละ เนี่ย จากคลิปกาชา แอล อาร์ อะไรนะ นี่ ดูครับ คลิปของ แอล อาร์ ทั้ง โกเทน ครับ สองปีที่แล้ว ยอดวิว หกสิบห้า วิว แล้วดูไลค์ ไลค์ ห้า ไลค์เนี่ย
ที่อยู่ในเกม
ผมดีใจมากเลยนะ
โดคังกันนั่นเอง
คืออย่างน้อยมีคนดูผมถือว่า
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ผมถือว่าดีใจมากนะครับ
ตรงหน้านะครับผมก็คือ
มีคนคอมเมนต์ได้มันถือว่าดีป่ะครับ
แม่ง นะครับ แอล อาร์ Mighty Mass
โอเค มา ดูดีกว่าเป็นยังไงฮะ
แอลอาร์โกเทนแล้วก็ทั้งนั่นแหละ นะครับ
เราคือตัวฉันจากอนาคตยังไงล่ะ เพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะ
ครับ ก็โอเคครับผมผมจะมาทำคลิปเปลี่ยนร่างของ แอล อาร์ ตัวนี้ตัวนี้กันนั่นเอง นะครับเพราะว่าผมเก็บเหรียญอะไรมาครบแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นต้องอัพ เอส เอ มันก่อนเพราะผมยังไม่ได้อัพเลยผมเลย
นี่มันตอนช่วงปีใหม่สองพันสิบเก้า นี่หว่า
ทาง เอส เอ หนึ่งอยู่เลยนะครับโอเคมา
ทำไมเสียงผมเป็นเสียงงั้นวะเนี่ย
เรามาเพิ่มทำไปจานดีกว่าเพราะว่าผมก็ทำอีมานี่ทำไว้เต็มเลย
โอ้โหยัดเข้ขยันว่ะ
นะครับ ถ้าไม่ครบผมก็ต้องไปทำใหม่มาอีกนะครับไม่เป็นไร มา
นี่ผมไปฟาร์มปุ๋ยมานะครับปุ๋ยของแอล
ใส่ไปทีละ ห้าตัวแล้วกัน
อาร์ Mighty Mass นะฮะ
ตอนแรก
โอ้โหฟาร์มมาเยอะมากเลยเนี่ยขยันเกินอะ
นะครับ มา จะติดไหมเอ่ย โก้
ไปครับเชียร์ครับโก
นะครับ
ไอ้เหี้ย นางอัพปุ๋ยไอ้สัตว์
ติดไม่ติด ติดไม่ติด
ติดไหมล่ะฮะ ติดไหม
ฟีบ
จำไม่ได้แล้วอะโอ้โหคลิปมันนานมากเลยนะเนี่ย
ติดมาสองนะครับโอ้โห ก็
ผมจำได้เลยผม
ยังดียังดี ยังดีที่มัน
ผมจำได้เลยอะ ผมนั่งเล่นแบบ นั่งเล่นฟาร์มไอ้ปุ๋ยไอ้หาเนี่ย ในด่านสไตล์อะเล่นโคตรนาน <laughs> ถึงจะได้ขนาดเนี้ย เออ คือคลิป เออ ผมก็ทุ่มเทตั้งแต่สมัยเก่าไปนี่หว่า ทุ่มเทในการฟาร์มปุ๋ยมากอะ จริงนะ โอ้โห ปู่สมัยเก่านี่มีเยอะกว่าปู่สมัยนี้ของกูอีกนะเนี่ย ตอนนี้คือสมัยปัจจุบันของผมแม่งปู่หมดแล้ว ปู่หมดคลังแล้ว
ยังติดไงผมเคยใส่ไปห้าอันแม่งไม่ติดสักอันแบบ
เออ
กูทำมาตั้งนาน
เออ ทำมาตั้งนานนะ เออมันไม่ติดก็แย่แล้วล่ะไม่ติดก็ถูกแล้ว
คราวนี้ผมจะใส่สามตัวแล้วกัน
เพราะว่าเป็นโอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแม่งเปลืองมากเลย
นะ
นะครับใส่สามตัวไป ติดไหมเอ่ย ติดเถอะนะครับ ปึ๊บ ติดหนึ่งตัว
ติดหนึ่งตัว
ก็ดี ก็ดีนะครับ ยังดี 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 มา
<laughs> ยังคงสไตล์เหมือนเดิมนะครับ
รอบ
ผมเป็นคนที่แบบว่าอย่างน้อยคือได้คือดี
สามเนี่ย
ถ้าไม่ได้คือแย่อะไรเงี้ย เออ อย่าง อย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือติดหนึ่งตัวก็ยังดี ก็บอกยังดี ยังดี ยังดีอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย
เคยครับผม ทีละสาม ทีละสามไปเรื่อยๆ
เจ็ดละสามนะ ชอบเปิดนี้อยู่แล้วนะครับเปิดทีละสามตัวนะฮะ
ติดติดติดเถอะ ติดแม่งเลยสามตัว
อัพปุ๋ยทีละสามตัว
จ้าเอ๋โอเคติดสองตัวถือว่าถือว่ายังโอเคครับผม
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ตัวเองไอ้เหี้ย
มาใส่ไปอีกสามตัว
นะ ก็อัพปุ๋ยกันไปเดี๋ยวระหว่างนี้ก็มีคลิปเล่นด้วยนี่ให้ดูอยู่นะ คลิปรีวิวนะฮะ
เขาไม่ต้องห่วงคันไหนสำหรับ แอล อาร์ โกเทนกับทังครับนี่กดให้
แล้วก็ตัดไปละ
เอาละครับก็ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าโกเทนคูด แอล ไอ ไม่ออกมา เอ้ยไม่ใช่โกเทนคูดทังกับโกเทนยังไม่ออกมานะครับ
โอเคโอ้สมัยแบบ
แต่ว่าทั้งโกเทนไม่ออกมา
สมัยระบบยังไงนั่นอยู่เลยศัตรูไม่ยังตีอย่างนี้เลย
ผมจะให้ปังที่เป็นตัวซับเนี่ยไปอยู่ตัวท้ายก่อนนะเพื่อจะได้เดิน
โคตรเก่า
ที่สี่นะครับ
เก่าชิบหายเลยว่ะ
ยังไม่ได้ดูลิงก์ skill ไง
รอทั้งกับโกเดนออกมานะฮะนี่มาแล้วนี่ มาแล้ว
รู้กันว่าจะแรงขนาดไหน ปั๊บ
คิดถึง gameplay สมัยเก่าเลยอะระบบแบบอย่างเงี้ยนะ
แทง ได้แทงได้เว้ย
Enemy Attack
หนึ่งล้านถือว่าแรงมากครับฟิวชั่นหนึ่งล้านอ้วน
หนึ่งล้านถือว่าแรงมากครับ
ทำให้
สมัยนี้คือหนึ่งล้านนี่ถือว่าธรรมดามากเลยแหละ <laughs> นะสมัยนี้คือถือว่าหนึ่งล้านนี่คือเบามากเลยนะฮะนะไอ้หนุ่มเอ้ย <laughs> แล้วก็นี่นี่คลิปคลิปในตำนานของกูคือเกมดราก้อนบอล สอง ดี นะ ติง <laughs> สุดติ่งเล่นเพลินยามต้องการไอ้เหี้ยชื่อคลิปมันตั้งได้เหี้ยมากเลย
เอาแล้วผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เกม
แล้วคือคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกที่ที่ผมแบบว่า
เกมเกมอะไรวะ
ผมว้าวมากเพราะว่ายอดวิวแม่งอัพเป็น สองพัน
ลืมชื่อ
วิวไอ้เหี้ย คลิปอย่างนี้ไม่คนดูเยอะกว่าฮะ
เล่นเพลินไปหน่อยนะครับ ชื่อเกมว่าอ่า Legendary Z Warrior นะครับ
ดูเกมที่มันเล่นเนี่ย
คอมโบแบบเมื่อกี้ให้ดูอีกทีแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบการแดชไปต่อยในรูปแบบที่สอง
เนี่ย คือผมมาสอนเล่นเนี่ยนะ
นะครับ แต่ก็รัดนั่นเอง
คือสอนเล่นอ่ะเออสอนเล่นเกมอ่ะสอนเล่นเกมเนี่ย โคตรโคตรเซียน
มา นี่จะเห็นได้ผมจะจะเห็นได้ว่าผมกดปุ่ม C แล้วก็ controller แล้วซึ่งมันทำไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะครับผม
ดูดิดูดิโคตรเซียนบอกเลย กูแบบคารวะเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเป็นตัวเกมเวอร์ชัน mod ด้วยนะเนี่ย ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวเราเข้าไปสู่คลิปของเราดีกว่ารู้สึกว่าจะเสียเวลาคลิปมานานกันไปแล้วเดี๋ยวคลิปแม่งยาวเกินไปอีกนะฮะกะจะมาทำคลิปสั้นๆเดี๋ยวคลิปแม่งยาวไงเออโอเคไปละ เอาละก็มาสู่ช่วงเวลาของการตอบคอมเมนต์ คิว แอนด์ เอ ฉลอง สามพัน ซับนั่นเองนะครับคอมเมนต์นี้ผมจะอ่านจากชุมชน YouTube นะครับจะตอบให้นะอ่ะฮะโอเคเริ่มจาก คิว แอนด์ เอ คำถามแรกมาก่อนเลยนะครับ คำถามแรกนะครับถามว่าตู้หกปีเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมาวันที่สามสิบแล้วมันจะมากี่โมงนะก็คลิปนี้ผมอัดหลังจากคลิป หลังจากหกปีแม่งมาแล้ว <laughs> แล้วก็ยังจะเอามาตั้งเป็นเป็นขึ้นในคลิปเนาะไอ้ห่า ไปครับคำถามต่อไปนะฮะ คำถามต่อไปนะครับจากคุณ ไอ เอฟ Gamer นะครับหรือว่า if Gamer ไม่รู้เหมือนกันถ้าอ่านผิดขออภัย นะฮะถามว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของการในการทำ YouTube นะก็จุดเริ่มต้นก็คือ อืม เรียกได้ว่า จากสิ่งง่ายๆอ่ะก็คืออยากทำแค่นั้นแหละ คือกูว่างแล้วกูอยากทำกูก็ทำเพราะกูชอบเกมดกคังด้วยไง อย่างที่บอกไป ก็คือเริ่มจากการอยากทำแล้วก็ ความชอบในเกมนี้อยู่แล้วด้วย ก็เลยทำมาเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละ เริ่มจากความว่างแล้วก็ความอยากทำนะฮะ คือก็อารมณ์แบบว่ากูอยากทำ กูก็ทำอะไรเงี้ย เพราะว่าก็ไม่ได้มีข้อบังคับในการทำนะครับ เพราะว่าผมทำได้ผมก็เลยทำ เพราะว่าอย่างน้อยคือผมมีอุปกรณ์นะครับ มีมือถือมีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็สามารถทำมันได้ แล้วก็ผมก็อยากทำด้วย ผมก็เลยต้องทำ นะครับ <laughs> จะพูดซ้ำพูดวนทำไม ก็คืออยากทำมาแหละ เออ คำถามต่อไป จากคุณกิตติพัฒน์นะครับนะ ถามว่าอยากได้ผู้ช่วยไหมนะครับ ตั้งแต่ติดตามมาเห็นทำคอนเทนต์ดีๆให้ผู้เล่นดกคังเลยอยากจะช่วยอ่ะนะ อ่า ก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะ ผู้ช่วยนี่คือยังไม่ต้องมีก็ได้นะ ผม ผมชินกับการทำคลิปคนเดียวมากกว่าตรงนี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมแบบผมพลาดตรงไหนไปนะครับ พลาดตรงแปล skill ตกหล่นตรงข้อมูลผิดพลาดเนี่ยก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องเราก็มี คนมาคอยแก้ให้ตลอดเหมือนกันนะ เออ ก็นั่นแหละสามารถช่วยกันแก้ไขได้นะครับ บางคนนี่ก็ เข้ามาดูคลิปผมนี่อาจจะจำผิดได้ตรงนี้นะ เกิดว่าผมแบบพูดผิดอะไรไปนะ มันมีบางครั้งอยู่เหมือนกันตรงนี้นะครับอะไรก็ขอบคุณมากนะฮะ ต่อไปนะครับผม คุณ นานิ what the fuck นะฮะ นานิ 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 what the fuck <laughs> นะ ถามว่า พี่มีแฟนไหม อายุเท่าไหร่ และมีแรงบันดาลใจจากใคร โอ้โห ถามสามอย่างเลยนะ เอ่อ ไม่ได้มีแฟนนะฮะ อายุสิบหกครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเดือนปีนี้ก็สิบเจ็ดแล้วแหละนะ เดือนผมเกิดที่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ สิบหกปีนะครับ แล้วก็ไล่แรงบันดาลใจมาจากใครนะ แรงบันดาลใจนี่คือ ผมมีแหละ แต่ว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แรงบันดาลใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นแรงบันดาลใจจากคนที่ทำคลิปเกมโลกคังแหละนะครับนะ เอาจริงๆอ่ะผมทำว่าผมอยากทำด้วยแล้วก็ บวกกับตัวเองนั่นแหละ ผมอยากทำด้วยตัวเองจริงๆนะอันเนี้ยบอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ไปดูคลิปหลายคลิปเหมือนกันเกี่ยวกับเกมดกขังนะครับ ทั้งต่างชาติทั้งในไทยแหละก็เลยอยากทำบ้าง คือเห็นแล้วมันอยากทำบ้างอ่ะ เออ อยากลองทำดู อย่างน้อยคือมีคนทำคลิปดกคังเพิ่มในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยเป็นคนที่เริ่มทำ เลยนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะแรงบันดาลใจก็ได้มาจากคนไทยอย่างเช่น พวกช่องในดกคังแหละนะครับนะอันนี้คือพูดหมายถึงเกี่ยวกับเกมดกคังนะ ก็หลักๆนี่คือผมเริ่มเล่นจากท่านแบงค์นะครับ แต่ท่านแบงค์ไม่ใช่แรงบันดาลใจในการทำคลิปของผมเท่าไหร่นะแต่คือเริ่มเล่นเพราะเขาจริงๆเพราะเขาคือผู้บุกเบิกคนแรกของประเทศไทย <laughs> นะคือแบบทำคลิปคนแรกของประเทศเลยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่คือคนแรกๆอ่ะเป็นอัศวินรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นั่นแล้วพูดซะอัศวินทำไมเนี่ยนั่นก็นั่นแหละรู้จักเพราะว่าเขารู้จักเกมนี้แล้วก็มาเล่นเกมนี้แล้วก็ คนที่สองคือพี่โยนะครับพี่โยนี่หลายคนอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเพราะว่าเขาเคยทำเกมนกคังอยู่แต่ว่า หลังๆมาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับนะพี่โยนี่ก็ ผมดูบ่อยนะครับ ไปดูไลฟ์สดพี่แกบ่อย เพราะว่าเขาชอบไลฟ์เกี่ยวกับเกมดกคังแหละ ผมก็ได้เรื่องของความรู้ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้จากช่องนี้แหละนะครับ ก็นั่นแหละนะ ขอบคุณมากเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้มาจากพวกท่านๆทั้งหลายแหละนะ ที่คอยแบบคอยดูคอยอะไรเงี้ย ก็ได้มาจากหลายๆคนด้วยเกี่ยวกับเกี่ยวกับของพวกดกคังนะ ก็ไม่พ้นหรอกคนในกลุ่มดกคังนั่นแหละ หลายคนนะครับนะ หลายๆคนเลยทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเพื่อนทั้งหมดอะในกลุ่มของดกคังประเทศไทยเราเลยแหละ นั่นแหละนะครับ ก็คอยแบบเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเรื่อยๆ ก็ถือว่าดีแล้วตรงนี้ นะ โอเค นะ ก็ต่อไปนะครับ ต่อไปจากคุณเพื่อนในจินตนาการนะครับ ถามว่าพี่ชอบอะไร อายุเท่าไหร่ เล่นเกมดกคัง น่าจะครั้งแรกนะ เล่นเกมดกคังครั้งแรก ดกคัง ดกคังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงใช่ไหม น่าจะใช่นะครับนะ ชอบอะไรนี่คือหมายถึงชอบในหมวดหมู่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ่อ ก็ผมชอบเล่นเกมนะครับ ชอบการ์ตูน ชอบอนิเมะ ชอบดราก้อนบอล ชอบนอน นะครับ แล้วก็ชอบผู้หญิง นะครับ แล้วก็ชอบ ชอบ
สวัสดีครับ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
ส่วนอายุก็ตอบไปแล้วนะครับ อายุ สิบหก นะครับผม คำถามที่แล้วเลยนะฮะ อายุ สิบหก แล้วก็เล่นเกมทุกครั้งครั้งแรกนะครับ เล่นครั้งแรกรู้สึกยังไง โอ้โห รู้สึกว่า รู้สึกว่าภาพอาร์ตมันเท่ รู้สึกเป็นเกมที่แปลกมากอะ เป็นเกมที่อินดี้มากเลย เกมหาอะไรเก็บลูกแก้ว ตอนเห็นครั้งแรกอะ เกมกดลูกแก้วสนุกเหรอวะ เห็นครั้งแรกผม ผม ผมเห็น ผมเห็นในคลิปของพี่แบงค์ ผมดูพี่แบงค์เล่นเกมเนี้ย แต่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าแม้ตายมันดู มันดู มันดูดูเดือดจังวะ ผมชอบมากเลย มันดูเท่ มันดูอะไรเงี้ย เออ แล้วก็โหลดมาเล่นดู เล่นครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ มันก็ ตบตบตีตีอ่ะ เออ ตอนนั้นคือไม่ได้เล่นรู้เรื่องอะไรมากเลยอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็นความรู้สึกแรกที่ผมจำไม่ได้แล้วอะ เออ แต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ มัน มันเท่อะ รู้แค่มันเท่แค่นั้นน่ะ แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้แค่มันเท่ มัน มันต่อย มันตีกันแค่นั้นเอง <laughs> คำถามต่อไปจากคุณ VTuber ซุยจังแปลไทยนะครับ ก็เป็นช่องสำหรับแปล แปล ยูทูบเบอร์นะฮะ ใครที่ชอบยูทูบเบอร์ไปดูกันได้นะเว้ย เออ นะ ก็ถามว่า นะฮะ บอกว่า โอเมเตโตยินดีด้วยนะครับนะ ถามว่าเมื่อไหร่ แอล อาร์ โกเจต้าบู จะมีมาเพิ่มใช่ไหมฮะ บอกว่าถ้ายังเหลืออยู่ ถ้าไม่ตายมันใช่ไหม อืม ตรงเนี้ย น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวพูดคุยหน่อยละกันนะ น่าคุยมากเลย โกเจต้าบูในเกมนี้คือปัจจุบันนะ ในเกมคือมีแค่สองตัว ซึ่ง หนึ่งคือเป็นตัวละครเก่าที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วก็เป็นร่างบู ส่วนสองเป็นตัวละครห้าปีที่เป็นร่างผมดำแล้วก็เป็นร่างบู ซึ่งโกเจต้าบูที่เป็นร่างแรกจริงๆเนี่ย แบบเปิดมาเป็นร่างบูเลยเนี่ย มันยังไม่มีนะ เออ ซึ่งก็มีสิทธิ์ เป็นไปได้สูง ผมว่ามีแหละ แต่คงในอนาคตอีกยาวไกล แต่คือเขา เขา ถ้าเขาจะทำอ่ะ เขาทำได้แน่นอนตรงนี้นะ ก็ทำเป็นเปิดมาเป็นโกเจต้าบูเลย แต่ว่าถ้าทำมาเนี่ย ตรงส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยมันจะหาได้น้อยเพราะว่าท่ามันเหลือน้อยแล้ว แต่ท่ามันยังเหลืออยู่นะไม่ใช่ไม่เหลือเลยท่ามันเหลือให้ใช้อยู่แต่มันเหลือน้อยมากในในในหนังนะคือมันใช้ไม่กี่ท่าหรอกนะครับก็ มีใช้ท่านั้นไปแล้วท่าปาโซมานิเชอร์ไปแล้วจากตัวละครเก่าแล้วก็ท่า ท่างัด กลางแขนพิธีกรรมของแม่งก็ใช้ไปแล้วตอนห้าปีใช่ไหม ทีนี้เหลือท่าอะไรอีกนะครับมันเหลือท่าอยู่แต่ว่าท่ามันค่อนข้างจะแบบ ท่ามันเอามาใช้แบบ combo แบบทีเดียวไม่ได้อะดิ ท่ามันต้องแบบ <laughs> มันต้องผสมกันระหว่างท่านี้ท่านู้นท่านี้เอามารวมกันเป็นท่าหนึ่งในเกมนะเออก็จะมีอยู่ท่าหนึ่งที่ ตอนเป็นการปาบอลลูกบอลน่ะแล้วก็ยิงปิ้ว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 อ่ะนะมันจะเป็นท่าหนึ่งในหนังนะครับที่มันยิงใส่โบลี่นะปาบอลสองลูกแล้วก็ตามด้วยปล่อยคีบาสรัวๆนั่นแหละท่านั้นน่ะคือยังไม่ได้ใช้ในในเกมเลยแต่ว่าท่ามันสวยอยู่นะท่าในมูวี่มันสวยอยู่นะก็ ถ้าจะทำมาน่าจะต้องมีท่านี้ในเกมนะครับถ้าทำมาเพิ่มโกจิต้าบูมาเพิ่มนะต้องมีเหมือนกันตรงนี้ นะครับแล้วก็มีหลายท่าเลยนะครับ มีเป็นท่าอะไร ท่าเตะนะครับท่าเตะ ตอนสู้ยกที่สองนะครับยกที่สองที่มันสู้กันน่ะที่เป็นของร่างบูอ่ะท่าเตะนี่คือ เอ่อท่าเตะมันมีไปแล้วเว้ยตอนช่วงห้าปีอ่ะแต่ว่าโกจิต้าไม่ได้ใช้เป็นเบโต้ที่ได้ใช้แทนนะ ถ้าใครสังเกตนะครับท่าเตะของโกจิต้าเนี่ย มันเอาไปใช้ให้กับห้าปีเบโต้นะลองไปเทียบดูได้นะมันคือท่าเตะเดียวกันเว้ยแต่ว่าคนใช้แค่เปลี่ยนคนเป็นเบโต้แค่นั้นเองนะซึ่งก็สามารถเอานำมา ถ้าเขาจะทำเพิ่มโกจิต้าบูตัวใหม่มันก็สามารถนำมาเอามาเป็นท่าหนึ่งในนั้นได้นะครับเป็นท่าผสมกันอ่ะ ก็คงจะประมาณว่าแบบเอาท่าแต่ละท่ามาผสมกันเป็นหนึ่งท่านะครับเป็นท่าเดียวเป็นท่าเดียวกันเลย นะจากจากช่วงนี้ช่วงนั้นช่วงนู้นเอามาเอามาตีกันเป็นท่าเดียวอะไรเงี้ยนะก็จะมีอยู่หลายท่าเหมือนกัน นะครับมีเป็นท่าต่อย นะท่าพุ่งไปต่อยนะครับท่าบินไปต่อยหน้าน่ะไอ้ท่านั้นน่ะเท่มากเลยนะครับในมูวี่นะซึ่งในเกมยังไม่เคยมีมาเลยนะครับซึ่งถ้าจะมีก็จะเท่มากเป็นท่าที่แบบว่าพุ่งไปต่อยหน้าอะไรเงี้ยเท่มากท่านั้นนะครับมีอะไรอีก มีท่าอะไรเหลืออีกบ้าง น่าจะเป็นท่าของตอนหมุนเตะนะครับหมุนเตะในร่างบูนะอืม มันเป็นท่าแบบเป็นท่าเล็กๆอ่ะเป็นท่าแค่แบบ melee attack ธรรมดาไม่ใช่เป็นท่าปล่อยพลังถูกไหมเออเป็นท่าแบบ เตะตีต่อยหน้าอะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันน่าจะเอามาขายแบบรวมท่าในภายในท่าเดียวกันที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะเออนั่นแหละน่าจะทำอย่างนั้นซึ่งก็ถ้าทำมาเป็น แอล อาร์ เนี่ยมันจะขายท่าเยอะเว้ยซึ่ง ถ้าแม้ตายในเรื่องมันมีให้ใช้น้อยมากนะผมว่าเขาอาจจะทำเป็นร่าง ที ยู อาร์ ก็ได้นะเป็นร่าง ที ยู อาร์ โกเกต้าบูมาเลย แต่คงมันก็คงเสีย เสียศักดิ์ศรีโกเกต้าบูอีกนะเป็นร่างบูทั้งทีอ่ะทำเป็นร่าง ที ยู อาร์ ละไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้ นั่นแหละแต่ถ้าทำมาก็ ผมว่ามีแน่นอนโกเกต้าบูในอนาคตแบบเปิดมาเป็นร่างบูเลยอ่ะมีแน่นอนแต่ว่าตรงส่วนของท่าแหละคือปัญหาหลักของมันนะท่ามีน้อยมากแต่ยังเหลือให้มันใช้อยู่ ก็ประมาณนั้นนะครับมันก็คงเป็นเรื่องของอนาคตนั่นแหละนะฮะก็อันนี้คือคาดเดาเล่นเฉยๆว่ามันจะเป็นท่าอะไรบ้าง <laughs> มันก็มีไม่กี่ท่าหรอกนะตรงนี้ งั้นก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมนะ หนังก็อดซิลล่าปะทะคองพี่ทีมไหนครับ ผมทีมคอง ผมก็ทีมคองครับ จับมือครับผม ผมชอบคิงคองมากจริงๆนะ ชอบมากก็อดซิลล่าผมไม่ค่อยได้ดูนะ แต่เป็นมันเป็นตัวละครที่ผมก็ผมก็ชอบนะ มันคือด้วยความที่ผมชอบดูอุลตร้าแมนอ่ะ <laughs> ผมจะคุ้นชินกับพวกก็อดซิลล่าพวกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอ่ะ ผมชอบมากเลย แต่ผมชอบคิงคองมากกว่านะ ตรงนี้ ต่อไปครับจากคุณ เค เอ็น ดี Bank นะครับ พี่คิดยังไงกับการ downgrade ภาพของตัวละคร การ์ดของตัวละครในเกมดกคังใช่ไหม ก็คิดว่ามันค่อนข้างจะควรจะแก้ไขได้แล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าเกมดกคังอะเรื่องของ art ภาพคือเสน่ห์หลักของเกมถูกไหม แต่กลับกันเนี่ย ภาพในเกมเนี่ยมันแตกเว้ย เออ ถ้าเทียบกันระหว่างภาพในเกมกับภาพในเน็ตที่เราไปค้นหาภาพกันในพวก ในพวกวิกิอะไรเงี้ย ภาพมันชัดกว่า ภาพมันชัดแบบสวยมากอ่ะ มันชัดแบบ เอช ดี แล้วมันดู มันดูเท่อะ เวลาเห็นรู้สึกมันดีต่อใจอะไรเงี้ย คือภาพมันสวย ยิ่งเป็นการ์ดใหม่ๆนี่คือภาพสวยมาก แต่ว่าจริงๆแล้วคือในเกมจริงเนี่ย ภาพมันแตกนะครับ แล้วมันดูแบบ มันดูขัดหูขัดตาถูกไหมล่ะ ผมรู้สึกว่ามันควรจะแก้แล้วนะครับ มันไม่รู้เรื่องปัญหาอะไรมันถึงแก้ไม่ได้นะ หรือว่าเขาแบบ ผมว่าเขาก็รู้ถึงปัญหานี้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้แก้สักทีอะตรงเนี้ยนะครับ อาจเป็นเพราะว่ามันใช้อะไรหลายอย่างหรือเปล่า ไม่รู้ แต่อยากให้มันแก้ไขได้ไม่แบบสักทีอะ มัน ผมคิดว่าภาพการ์ดตัวละครเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าภาพวาดภาพ art ตัวละครเนี่ยไม่ได้เหมือนใครนะครับ ไม่ได้เหมือนใครในในแต่ละเกมนะครับ แล้วก็ภาพมันแตกไง มันเลยขัดใจมากนะครับ เพราะว่าการชมภาพสวยงามของเกมเนี่ย ภาพ art ตัวละครสุดสวยเนี่ย มันก็แบบค่อนข้างจะเป็นความสุขทางใจหนึ่งอย่างเหมือนกัน เหมือนเราสะสม figure ครับ แบบดู เอ้ย ตัวนี้แม่งโมเดลสวยว่ะ แต่พอเราเห็นว่าโมเดลแม่งแบบมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกขัดใจแล้ว เหมือนกัน อันนี้แม่งภาพแตก คือแบบ เอ้ยเอ้ย อุตส่าห์ได้ภาพไปสวยมาภาพแม่งแตกอะไรเงี้ย ก็อยากให้แก้ไขสักทีแล้ว เพราะว่ามัน มันขัดตาขัดใจจริงนะ อยากให้แก้ไขมาก อยากให้ควรแก้ไขแล้วคิดว่าเขาน่าจะแก้ไขได้แหละ ผมว่านะ แต่ก็นานมาแล้วนะ มันยังไม่ได้แก้สักทีอ่ะ มันอาจจะด้วยเรื่องของความแก้ไขปัญหายากหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าถ้าแก้ไขเนี่ยอาจจะเพิ่ม เพิ่มความจุพื้นที่เกมมากขึ้นไปอีก เพราะว่าภาพมันจะ เอช ดี ไปอีกไง ก็อยากให้ภาพมัน เอช ดี จริงๆสักทีนะฮะตรงนี้ ต่อไป <laughs> อ่านบ่อยๆเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ คลิปนี้แม่งอัดมายี่สิบนาทีแล้ววะเนี่ย นะ พี่คิดว่าลุงพลเป็นคนทำไหมครับ ไม่รู้ครับนะ ผม ผมไม่สนด้วยเรื่องนี้ ไม่สน <laughs> ไม่แคร์นะครับนะ เพราะว่าเรื่องแม่งไปไกลอ่ะ มัน มันหลอนหมดแล้วอ่ะเรื่องเนี้ยนะ ช่างมันเถอะ จากคุณ Secret นะครับนะ ทำช่องดกคังเลยนะ ใครเล่นดกคังไปดูกันได้นะครับ ถามว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยเกมมันจะทำให้ภาพตัวละครสวยแล้วมันชัดขึ้นไหมนะ ไม่นับ ไม่นับ เอส เอ Animation นะฮะ ก็ตรงนี้จะคล้ายๆกับคำถามของคนที่แล้วก่อนหน้านี้อีกคนนึง คุณแบงค์ เค เอ็น ดี เลยนะ <laughs> นายก็ เกี่ยวกับเรื่องของภาพ art นะภาพ art มันคิดว่าอนาคตอะเกมมันจะแก้ให้ให้มันหายแตกสักทีให้มันหายภาพแตก คิดว่าเกมน่าจะทำให้แต่ว่าอาจจะเรื่องปัญหาเหมือนเหมือนเดิมมันแหละนะปัญหาอาจจะแบบทำแก้ยากแต่คิดว่าเขาน่าจะรับฟังปัญหาแล้วก็พยายามแก้ให้จนจนแก้ได้อะไรเงี้ยแบบกลับเป็นภาพให้ดีปกติไม่ใช่ภาพแตกเป็นพิกเซลนะครับ นะส่วนภาพของเรื่องภาพตัวละครเนี่ย แบบว่าคิดว่าจะทำให้มันสวยขึ้นไหม ภาพ art ตัวละครนี่คือมันสวยขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะลองเทียบดูได้นะสมัยนี้นี่คือภาพ art มันก็สวยขึ้นกว่าแต่เดิมหลายตัวมากๆตรงนี้ก็คิดว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็สวยขึ้นไปอีกทุกวันนั่นเดี๋ยวภาพ art ก็สวยขึ้นไปอีกทุกวันเรื่อยๆตรงนี้นะฮะอืม ต่อไปนะครับนะ คิว แอนด์ เอ นะครับนะณัฐวุฒิเชื้อทอง <laughs> พี่เสียงหล่อจังครับครับผมขอบคุณมากครับ จากคุณจักรินนะครับนะ คิว แอนด์ เอ พี่คิดว่าจะมี แอล อาร์ Cyberman ไหมครับถ้ามีแล้วจะนำให้กับ Cat Indeed Human ไหม อือหือ แอล อาร์ Cyberman เหรอ ปัจจุบัน ที ยู อาร์ ไม่มาเลยร่าง ยู อาร์ ไม่มาเลย เอ เอส อาร์ ไม่มาเลยครับมีแต่เกรด R เกรด N คือเกมอ่ะมันทำเพิ่มนะแต่มันไม่ทำเว้ยมันไม่สนตัวละครอย่าง Cyberman อ่ะทำไมวะมันทำได้นะไม่แต่ตัวละครแจกจากกิจกรรมของวันโกหกของปีไหนนะ สักปีหนึ่งอ่ะ ปีสองพันสิบเจ็ดไม่ก็สิบแปดมั้งแจกเป็น Cyberman มาให้อยู่นะตรงนี้นะครับเป็น Cyberman เป็นร่าง ยู อาร์ ธรรมดา ผมก็อยากให้มันทำเพิ่มนะแบบไม่แน่นะภาคไซย่าซาก้า สักกิจกรรมหนึ่งอ่ะแบบในธีมของภาคไซย่าซาก้าเนี่ยอาจจะมีเป็นตัวละครของ Cyberman จริงๆมาสักทีนะครับเป็นพวกตัวละคร ที ยู อาร์ ตัวฟรีก็ว่าไปอยากให้มีเพิ่มมากเพราะว่า มันมีน้อยมีแค่ตัว N ตัว R แต่อย่างว่าตัวละครอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครสนอยู่แล้วแหละตรงนี้ <laughs> นะฮะ พูดจริงนะมันมันน่าทำเพิ่มนะเว้ยเออ ต่อไป name ยู ซี ยู แซด อายุเท่าไหร่ครับถามอีกแล้วนะฮะสามคนแล้วนะอายุสิบหกนะครับนะผมเขียนไว้อยู่นะว่าผมอายุเท่าไหร่ตรงช่องนะครับถ้าใครสังเกตนะผมจะเขียนอยู่ว่าผมอายุสิบหกนะฮะนั่นแหละนะครับ และแล้วก็ถึงคำถามสุดท้ายโอ้โหโคตรโล่งเลยอยากดู tier list แอดบอลได้ไหมครับนะ tier list ตัวละครใช่ไหม น่าจะใช่หมายถึง tier list ตัวละครเนี่ยน่าจะใช่ของเกมดกคังนะฮะ tier list นี่คือผมไม่ได้จัดอะไรเลยครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จัดมาก่อนเลยไงถ้าจะจัดก็คืออาจจะต้องทำเป็นคลิปเลยแล้วก็ทำคลิปลงช่องเลยแต่มันคลิปอย่างนี้มันทำยากนะฮะตรงนี้มันต้องมีข้อมูลเยอะแยะผมทำได้นะแต่ว่า มันคงใช้เวลาทำน่าดูนะ แต่ tier list ผมก็มีอยู่ในหัวแหละว่ามันยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไว้มีโอกาสอยากทำจริงๆเนี่ย คือไว้แบบผมอยากทำจริงผมค่อยทำลงแล้วกันตรงเรื่องของ tier list นะครับแต่จริงๆก็สามารถ
ดูได้ว่าตัวละครไหนมันเก่งไม่เก่งนะ เพราะว่าตัวละครแบบทุกตัวมันมีความเก่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละนะเอามาเทียบกันแบบหลักๆไม่ได้หรอก มันดีคนละด่านดีคนละสถานการณ์มากกว่าตรงนี้นะครับนะ อือฮึนั่นแหละ ก็จบแล้วนะครับประมาณนี้คลิปนี้นะครับ โอ้คลิปนี้แม่งอัดมาครึ่งเกือบสามสิบนาทีอะ กะจะมาอัดประมาณสักสิบนาทีก็จบ มันแม่งอัดยี่สิบนาทีมันเสียเวลาพูดมากเหลือเกินนะกูเนี่ยนะก็แหละเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ สามพัน ซับแล้วขอบคุณมากๆเลยจริงๆ เออ <laughs> นะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปของโกคู ยู ไอ มั้ง ยู ไอ ตัวแจกหกปีอ่ะ เออ ยู ไอ ตัวฟรีอ่ะ เป็นคลิปโชว์นะครับ ก็จะเป็นคลิปโชว์ของเซิร์ฟเจแปนเป็นคลิปแรกของช่องผมเลยตรงนี้นะครับ นี่ spoil คลิปด้วย spoil คลิปด้วยนะครับนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปนี้ ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม วู้